วันนี้เราพาทุกท่านมาที่โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนสำหรับผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางจังหวัดชลบุรี (นาเกลือ) ซึ่งเป็นอาคาร สาม ชั้นจำนวน ยี่สิบสี่ อาคาร เก้าร้อยแปดสิบสอง หน่วย โครงการแห่งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งณวันนี้การดำเนินงานก่อสร้างก็ถือว่าคืบหน้าไปตามลำดับครับ
ความคืบหน้าตอนนี้ได้ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะงานที่ทำนะครับ ตอนนี้ก็มีงานมุงกระเบื้องหลังคา งานก่ออิฐ ฉาบปูน ผนังภายในอาคาร งานติดตั้งโครงหลังคาเหล็กครับ และงานเทคอนกรีตถนนครับ
ในโอกาสต่อไปเราจะได้ติดตามความคืบหน้ามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ